มาเที่ยวเสาเสลียง แล้วก็ผาสนะใดเมืองอุบล ดงนาทาม แล้วซับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิพากันกลับบ้านที่บ้านนี่หิวเขาวหิวปลาเลย
อันคุณแม่กับคุณพ่อมื้อนี้เป็นไกด์นำเที่ยวที่นี่พาเคยเที่ยวจังหวัดอุบลหันละอย่างที่เว้าแล้วคุณแม่พรแสวงก็อยากให้พี่น้องเห็นว่ามื้อได้มาเที่ยวมื้อนี้มันมีบรรยากาศธรรมชาติที่ดีที่สุดคันนึกบ่ออกให้นึกถึงเมืองอุบลแม่นบ่ยาย
เออ
อ่า แม่นบ่ตา
เออ
แมนแมนแมน
แม่นบ่ตาเมืองอุบลเฮานาเที่ยวแม่นบ่
ก็แม่นนะเดี๋ยวนะ
ดงนาทาม
สุดยอดของเมืองบนเดี๋ยวนี้มาเบิ่งเงาพี่น้อง
อ่า สุดยอดแนวไหนตาสุดยอด
เออสุด
เยี่ยม เยี่ยมย่ายเยี่ยมมาย่ายมาไม่เยี่ยมทั้งผีมาอ่าเยี่ยมอ้าวหนึ่งสองสามเยี่ยมอีหลี
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมดีเดี๋ยวเมืองอุบลเนี่ยนะมาเบิ่งเงามา
อยู่
เมืองอุบลนาเที่ยวเด้อ
เบิ่งพี่น้อง
อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนลูกหลานเด้อที่ได้เข้ามาเบิงตากับยายกะลั่นตี เมืองอุบลนาเที่ยว เอาสำนีนอกขันอยากได้มาเองเด้อค่ะ